สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ พี่มาขายข้าวหลาม
จ้า
มาจากที่ไหนคะ
หินลุยบ้านเคียน
บ้านเคียนนะคะ เพื่อนๆค่ะ พี่เขานะคะทำงานนะคะ กลุ่มข้าวหลามนะคะ บ้านหินรุ่ยนะคะ บ้านเคียนอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ นี่เป็นกลุ่มที่ส่งเสริมนะคะ อาชีพให้กับนะคะผู้คนชาวบ้านนะคะที่อยู่ในระแวกนะคะ ผู้ที่ว่างงานนะคะ ก็สามารถนะคะมาเรียนรู้การทำนะคะข้าวหลามได้เลยนะคะ ข้าวหลามมีทั้งสีดำและก็สีขาวอร่อยนะคะ
เอาจ้า
วิธีการทำนี้พี่ทำเองใช่ไหมคะทำ
จ้าทำ
ทำเองนะ เพราะว่าเราจะต้องไปตัดไม้ไผ่มา
จ้าตัดไม้ไผ่
ไม้ไผ่สดๆนะคะ เป็นปล้องยาวๆแล้วเราก็มาหั่นนะคะ
มาเลื่อยมาเลื่อย
เป็นท่อนๆมาเลื่อยจากนั้นเราก็ใช้มาขัดนะคะ
ทอด
แต่งให้เรียบร้อยอย่าให้ เราก็ต้องปอกส่วนข้างนอกออกนะเราจะต้องเลาะส่วนด้านนอกออกนะคะ
จ้า
แล้วก็จะสไลด์ออกมาเป็นปล้องเป็นปล้องนะคะ แล้วจากนั้นก็จะนำข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้ข้ามคืน ข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะ เราแช่ไว้ข้ามคืนแล้วเราก็
จ้า
นำแช่แล้วเรียบร้อยก็นำมาปรุงนะคะ มาผัดใส่พวกกะทินะคะ
จ้า
แล้วก็น้ำตรงน้ำตาลอะไรก็ว่าไปแต่ว่าอย่าให้หวานมากนะคะ
แล้วที่น้ำตาลเกลือ
เพราะว่าจะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ วันนี้หนูก็ซื้อข้าวหลามนะคะหนึ่งกระบอกเพื่อนๆนี่อาจารย์ซื้อหนึ่งกระบอกนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ใกล้ๆนี่คือข้าวหลามนะคะ บ้านหินรุ่ยจังหวัดภูเก็ตเรานะคะอาจารย์ก็ก่อนที่จะไปลงเรือยอชต์นะคะ วันนี้เดินทางไปทำงานในเรือนะคะ ก็เจอนะคะพี่เขาขายนะคะข้าวหลามนะคะ อร่อยมากมากเลยนะคะ เพื่อนๆข้าวหลามมีสองสี มีทั้งสีดำนะคะ ด้านนี้ก็คือเป็นสีดำแต่ด้านในอาจารย์ก็ไม่อยากจะแกะให้เพื่อนๆดูนะขออาจารย์ซื้อสีขาวนะคะ เพื่อนๆเนี่ยที่พี่เขาถืออยู่นะคะ ก็เอ่อเป็นอาชีพนะคะ ส่งเสริมอาชีพให้กับนะคะ ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ
หมู่บ้านด้วยชาวบ้านหมู่บ้าน
ผู้ที่ไม่มีงานทำนะคะ ได้มาจับกลุ่มกันนะแบบว่าอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ทำงานแล้วนะ เป็นแม่บ้านก็สามารถมารวมกลุ่มนะคะ เพื่อนๆสามารถมารวมกลุ่มแล้วก็ ทำอาชีพนะคะ ขายข้าวหลาม เพราะว่าเขาทำข้าวหลามที่บ้านเขาทำเสร็จแล้วเขาก็จะนำมาขาย
สูตรดั้งเดิม
นะ
ข้าวหลามสูตรดั้งเดิม
อ๋อข้าวหลามสูตรดั้งเดิมนะคะพี่
อ่า
เอ่อพี่อธิบายให้ฟังได้ไหมว่าสูตรดั้งเดิมเป็นยังไงบ้างขออธิบายยัง
เราทำมาแต่ แต่ว่าเขาไม่รู้แต่ว่าเขาเรามาทีหลังคนแก่คนนั้น
อ๋อ ค่ะเป็นสูตรดั้งเดิม
แต่ว่า
อาจจะ
ของหินลุย
อาจจะเอ่อมันเป็น original เป็นดั้งเดิมเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงของการทำ
ใครมาเที่ยว ใครมาเที่ยวภูเก็ตไม่ได้กินเนี่ยหลามหินลุยก็ไม่ใช่
ใช่ ของการทำข้าวหลาม เพราะว่าท่านใดที่มาเที่ยวภูเก็ตนะคะ
จ้ะ
ก็ จะมาซื้อนะคะข้าวหลามบ้านหินรุ่ยนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มนะคะข้าวหลามบ้านหินรุ่ยที่มีชื่อเสียงในจังหวัดภูเก็ต
จ้ะ
เพราะว่าอาจารย์ก็สังเกตดูว่าเวลาวัดฉลองมีงานประจำนะคะ ก็จะมีชาวบ้านนะคะ
จ้าจะมีมาขายไปขาย
จับกลุ่มนะคะ รวมตัวกันหลายๆคน ไปขายข้าวหลามที่ในงานวัดฉลอง วัดฉลองเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในจังหวัดภูเก็ต เพราะว่าเขาจะมีงานประจำปี แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้ไม่มีงาน
งานประจำปี โควิด
มาหลายปีแล้วเนื่องจากว่ามีโรควับวับแวมแวมนี่แหละ
จ้า
เขาไม่ให้พูดชื่อโรคไม่พูดโรควับวับแวมแวมเป็นโรคที่ติดต่อร้ายแรงในขณะนี้นะคะ
จ้า ว้า
วันนี้อาจารย์ก็ได้มีโอกาสนะคะมา ถ่ายคลิปนะคะ ยาวประมาณสามนาที ไปฝากเพื่อนๆก็คือคลิปข้าวหลามนะคะ อร่อยอร่อย ที่จะบอกได้ไหมว่าข้าวหลามของตัวเองอร่อย บอกได้ไหมว่าอร่อย แน่มั่นใจว่าอร่อยนะ
อร่อยจ้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
จ้า
ยกมือให้ดูซิว่าอร่อย
อร่อยร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า
อ๋อโอเคนะ เราเชื่อได้เลยนะคะว่าอร่อยแน่นอนอาจารย์ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ข้าวหลามในวันนี้นะคะ วันนี้พามาเที่ยวซื้อข้าวหลามนะจะขึ้นหัวข้อว่าพามาเที่ยวซื้อข้าวหลาม ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ
ตอนนี้วันนี้ขายอยู่ที่
อ๋อ
ขนส่ง
นะคะขนส่งขอบคุณที่รับชม ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะคะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงวันนี้หนูขอขอบใจนะคะ ขอบคุณนะคะพี่นะที่มาช่วยพูดนะคะ
จ้า จ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ